ไม่เป็นไรนะครับ ยังมีเกมที่สำคัญรออยู่เชิดหน้าขึ้นไว้นะฮะบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ
ครับก็ ก่อนอื่นขอขอบคุณกองเชียร์ครับวันนี้ที่มาเชียร์กันเยอะของเราแล้วก็ ต้องยอมรับครับวันนี้ว่าเราแพ้แล้วก็เราก็ ต่อไปก็มองแมตช์ข้างหน้าวันที่ 26
ครับ ครับก็ยังอยากให้กองเชียร์มาให้กำลังใจกันเยอะๆนะฮะเพราะว่าเราเป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยแล้วก็เกาหลีเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่แกร่ง
ครับเป็นงานหนักของเราแน่ครับเราต้องการกองเชียร์ที่จะคอยมาหนุนหลังมาคอยกดดันคู่ต่อสู้ครับแล้วก็ วันที่26นี้ผมคิดว่ากองเชียร์น่าจะมาช่วยพวกเราให้กำลังใจพวกเราให้เต็มสนามครับผมอยากเห็น
เกมฟุตบอลนัดเดียวเนี่ยทีมที่ดีกว่าในเกมนั้นๆเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งวันนี้ก็บุรีรัมย์ทำได้ดีกว่านะครับฉวยโอกาสที่ดีกว่า เรามีโอกาสแต่เราทำไม่ได้ขณะที่บุรีรัมย์มีโอกาสเราทำได้ โดยเฉพาะจากความผิดพลาดของทีมด้วย แล้วก็การที่เราเล่นฟุตบอลแล้วต้องเหลือผู้เล่น 10 คน นั่นยิ่งเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทำให้เราไม่สามารถกลับมาสู่เกมของเราในวันนี้ได้นะครับการเล่น 10 คนต่อ 11 ในขณะที่สกอร์ตามหลัง 0-1 เป็นโจทย์ที่ยากมากสำหรับฟุตบอลเพราะหมายถึงว่าเราต้องการเอาประตูกับประตู แต่ถ้ากับพื้นที่เราจะเปิดพื้นที่มากขึ้นนะครับนั่นเป็นสิ่งที่เราเผชิญในวันนี้ ต้องแสดงความยินดีครับกับบุรีรัมย์ก็ อย่างที่บอกว่าเกมวันนี้วันเดียวไม่ได้ตัดสินทีมที่ดีที่สุดในลีกในแต่ละปีนะครับฟุตบอลจะเริ่มออกสตาร์ทฤดูกาลแล้ว เราเชื่อว่าเรามีคุณภาพที่ดีพอทีมงานสตาฟโค้ชตัวนักเตะ ที่ยังไม่ใช่ทั้งหมดที่เรามี ผมเชื่อว่า ทุกคนต้องกลับไปทำการบ้าน แก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็กลับมาเล่นให้ดีกว่าเดิม เล่นให้กลับมาเป็นSCG Muangthong United ที่ไม่แพ้ใครแบบปีที่แล้วนะครับ
ครับหลายคนเป็นห่วงเรื่องฟอร์มการเล่นแล้วก็ต้องเจอกับทีมแกร่งในวันอังคารนี้ฮะเขากลัวมาตรฐานแบบนี้จะทำให้เราแพ้นัดแรกด้วยครับพี่เป้
มันจะเป็นเกมที่ต่างกันครับเกมในวันนั้นจะเป็นเกม ที่มีความหมายมากเป็นเกมที่มี 3 แต้ม เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่ใน AFC Champions League ขึ้นอยู่กับ 3 แต้มในเกมในบ้านในวัน อังคารนี้ ว่าทุกคน จะต้องแสดงออกมาให้ได้นะครับว่าเรามีความพร้อมแค่ไหนกับการรอคอยตลอด 6 ปีที่ผ่านมากับเกม AFC Champions League นัดแรกในบ้าน สโมสรไม่เคยหยุดนิ่งนะครับและไม่เคยยอมแพ้ต่อผลการแข่งขันในแต่ละครั้ง เราไม่เคย รู้สึกว่าตัวเรากำลังจะต้องลดระดับทีมเป็นทีมเบอร์2เบอร์3ไม่มีเรารู้สึก แฟนบอล มามากที่สุดวันนี้มาเยอะ เยอะกว่าทีมคู่ต่อสู้นะครับ เรามีแฟนบอลที่หนุนหลังเราขนาดนี้แล้วก็ยืนเคียงข้างเราเวลาที่ล้มเหลวเวลาที่ผิดหวังนั่นเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากในความรู้สึกของนักฟุตบอลทุกคนและทีมงานแล้วก็ฝ่ายบริหารเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราจะทำก็คือว่าเราจะกลับไปได้ชัยชนะเพื่อความสุขของแฟนบอลนะครับผมว่าเรามีโจทย์ที่ต้องแก้ไขแล้วก็เราก็เชื่อว่าเราแข็งแกร่งพอที่จะประสบความสำเร็จในปีนี้ผมยังเชื่ออย่างนั้นนะครับว่า เท่านี้ทุกอย่างเขา เป็นใจกับเราเราอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ครับ
ครับงั้นวันอังคารนี้เราใช้คลื่นพลังสีแดงชนะชุมบุกให้ได้ฮะ
ผมว่าเป็นความมุ่งหวังอย่างมากนะครับอันนั้นคือเกมที่จำเป็นที่ต้อง มีชัยชนะให้เกิดขึ้นในนัดแรกนะครับ ครับก็จุนบุกตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยแล้วนะครับทีมเราก็เตรียมพร้อมหนักวันนี้เราพักผู้เล่นตำแหน่ง2ตำแหน่งเนี่ยเพื่อเกมจุนบุกเหมือนกันครับ